ศาลปกครองเป็นศาลที่จัดตั้งขึ้นใหม่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 มาตรา 276 และมีการจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พุทธศักราช 2542 มีฐานะเทียบเท่าศาลยุติธรรม และมีอำนาจหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีปกครอง ซึ่งเป็นคดีพิพาทระหว่างหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ ราชการส่วนท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชนกรณีหนึ่ง และข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานต่างๆของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันอีกกรณีหนึ่ง ทั้งนี้เพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน และเพื่อสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องในการปฏิบัติราชการ ซึ่งในวันนี้วิทยาลัยการยุติธรรมทางปกครอง ร่วมกับสำนักงานศาลปกครองอุบลราชธานี จัดโครงการเสริมสร้างกระบวนการ และข้อพิจารณาให้กับคู่กรณี ประชาชน และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง เพื่อให้คดีเสร็จจากศาลโดยเร็ว โดยได้รับเกียรติจากท่านสุชาติ มงคลเลิศลบ รองประธานศาลปกครองสูงสุด และท่านชาชิวัฒน์ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานี มาให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางคดีปกครอง ซึ่งจะส่งผลดีอย่างไร และประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง ติดตามชมกันได้ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านรองประธานศาลปกครองสูงสุด ท่านสุชาติมงคลเลิศลบค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ท่านอยากให้ท่านเล่าถึงที่มาของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางคดีปกครองหน่อยค่ะ ว่าการไกล่เกลี่ยนี้มีที่มาอย่างไรบ้างคะท่าน
คือ เริ่มตั้งแต่ถ้าพูดตั้งแต่ต้นก็คือว่าเมื่อมี ศาลปกครอง ได้จัดตั้งขึ้นแล้วก็ มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาเกี่ยวกับคดี ที่เราเรียกว่าคดีปกครอง ตั้งแต่ปี 2544 ที่เราเปิดศาลมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 22 ปีแล้ว ก็มีคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลเนี่ย ก็ถ้าตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 190,000 กว่าคดี ศาลก็พิจารณาพิพากษา ตามวิธีพิจารณาตามปกติ ก็เสร็จสิ้นไปประมาณสัก 170,000 กว่าคดี ก็คงมีคดีค้างอยู่บ้างคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เราก็พิจารณาไปแล้วเสร็จกว่า เกือบ 90% ประมาณ 86% นะฮะแต่นั่นเป็นวิธีการพิจารณาตามคดีปกติ ก็คือว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาตามปกติมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆตั้งแต่คู่กรณีเสนอคำฟ้องต่อศาลนะฮะศาลก็ตรวจคำฟ้องว่าอยู่ในอำนาจศาลไหมเป็นไปตามเงื่อนไขไหม เสร็จแล้วศาลก็แสวงหาข้อเท็จจริงในแต่ละคดีว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แสวงหาจากคำฟ้องคำให้การคำคัดค้านคำให้การคำให้การเพิ่มเติม ถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอศาลก็แสวงหาข้อเท็จจริงได้อีกได้เองด้วย เสร็จแล้วก็ สรุป สำนวนของตุลาการเจ้าของสำนวนนะฮะ ส่งให้ตุลาการผู้แถลงคดีนะฮะ กำหนดวันสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงส่งให้ตุลาการผู้แถลงคดีทำคำแถลง กระบวนการต่อมาขั้นตอนต่อมาก็นั่งพิจารณาคดีนั่งพิจารณาคดีเสร็จปรึกษาคดีแล้วก็พิพากษาคดี พิพากษาคดีแล้วคู่กรณีไม่พอใจก็อุทธรณ์ได้ จนกระทั่งคดีถึงที่สุดก็มีการบังคับคดีอันนี้คือขั้นตอนทั่วๆไปของการพิจารณาคดีปกครอง ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควร บางคดีมันก็อาจจะ ทำให้การเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายของคู่กรณีเนี่ยไม่ทันการ ศาลก็เห็นว่ากระบวนพิจารณา ที่เป็นที่ยอมรับ กันโดยทั่วไปในทางสากลแล้วก็มีกระบวนพิจารณาที่เขาเรียกว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะ ยุติข้อพิพาทโดยความสมัครใจของคู่กรณี ซึ่งมันก็จะทำให้การ พิจารณาคดีเนี่ยเป็นไปโดยความสะดวกรวดเร็ว ทันต่อการเยียวยาให้กับคู่กรณีได้และที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นโดยความสมัครใจของคู่กรณีเพราะฉะนั้น ศาลปกครองก็เลยมี การแก้ไขบทบัญญัติในปี 2562 ให้นำกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาใช้ในคดีปกครอง ตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา เราก็เริ่มใช้วิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนี่แหละเข้ามาระงับ ยุติข้อพิพาท ระหว่าง ประชาชนผู้ฟ้องคดีกับหน่วยงานราชการต่างๆซึ่งก็ ถ้าถือว่ามันก็เพียงระยะเวลาสั้นๆ4 ปีเท่านั้นเองเพิ่งเริ่มต้นเพราะนั้น นโยบายของท่านประธานก็เลยเห็นว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยจะนำไปสู่ การพิจารณาคดีได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อการ บริหารจัดการคดีด้วย ท่านก็มีนโยบายโดยท่าน ประธานศาลปกครองสูงสุดท่านศาสตราจารย์ พิเศษดร.วรพจน์วิศนุพิษซึ่งเป็นประธานศาลปกครองคนปัจจุบัน ท่านก็ให้นโยบาย ในการขับเคลื่อน การพัฒนาคดีปกครอง ในด้านเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยที่สำคัญเนี่ยมีอยู่3ด้าน ด้านแรกก็คือส่งเสริมกระบวนการไกล่เกลี่ย เพื่อจะยุติข้อพิพาทให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ด้านที่2ท่านก็มีนโยบายเกี่ยวกับ การพัฒนา ระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนั้น ควรจะดำเนินการ กับประเภทคดีอะไรหรือลักษณะคดีเป็นอย่างไรที่จะเหมาะสมในการไกล่เกลี่ย และสุดท้ายคือ รณรงค์ให้ความรู้ ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองให้กับคู่กรณีให้กับประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นี่คือที่มาของการไกล่เกลี่ย ก็ขออนุญาตพูดต่อไปเลยว่าที่เรามาจัดสัมมนาโครงการกระบวนพิจารณาการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ในคดีปกครองที่ศาลปกครองอุบลราชธานีครั้งนี้ก็ขึ้นเป็นไปตามนโยบายที่ว่า คือเป็นการรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจกับ ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะ เข้าใจถึงระบบกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมากยิ่งขึ้น จะได้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ถ้าประชาชน ถ้าหน่วยงานของรัฐมีความเข้าใจแล้วเนี่ย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็จะ เขาจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท แล้วก็จะทำให้ข้อพิพาทนั้นยุติ แล้วก็ เป็นที่พึงพอใจของทุกๆฝ่าย นะครับอันนี้ก็เป็น ที่มาแล้วก็การดำเนินการตามโครงการไกล่เกลี่ย
ค่ะเราก็ทราบถึงที่มาของการไกล่เกลี่ยคดีปกครองไปแล้วนะคะแต่ว่าคดีที่เข้ามาในศาลปกครองเนี่ยท่านมีเป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ แล้วเราจะใช้คดีไหนที่สามารถไกล่เกลี่ยได้บ้างคะท่าน
คดีที่เข้ามาสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองอย่างที่ว่าเนี่ยมีมาก เราก็ต้องมาจำแนก ว่ามันมีคดีประเภทอะไรบ้างที่ สามารถไกล่เกลี่ยได้ที่อยู่ในอำนาจ ดำเนินกระบวนพิจารณาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ก็คือคดีประเภทแรก ก็คือคดีที่เราเรียกว่าคดีพิพาท เกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนี่เป็นคดีประเภทแรก
ค่ะ
ประเภทที่สอง คดีพิพาทเกี่ยวกับ การกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่น ของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และประเภทที่3คือคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง นี่คือลักษณะคดีที่ อยู่ในอำนาจที่ศาลจะดำเนินกระบวนพิจารณาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ นะครับ แต่ว่าในคดีทั้ง3ประเภทเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในอำนาจของศาลที่จะดำเนินการไกล่เกลี่ยได้แต่มันก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมประการอื่นๆด้วยว่า แม้จะเป็นคดี ที่อยู่ในอำนาจที่จะไกล่เกลี่ยได้แต่บางทีมันไม่เหมาะสมที่จะ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทบางทีต้องชี้ ศาลต้องวินิจฉัยถึงความ ถูกต้องของคำสั่งของกฎหรือไม่อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะ ไม่เหมาะสมกับการไกล่เกลี่ยได้ถึงแม้จะอยู่ใน3ประเภทก็ตามนะครับ
ค่ะก็ได้ทราบแล้วนะคะว่ามีคดี3ประเภทที่สามารถไกล่เกลี่ยได้แล้วมีคดีอะไรไหมคะที่ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้เลย
ก็อย่างที่ผมว่าเนี่ยแหละคือคดีที่เกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ยศาลอาจจะ ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้อย่างเช่นความชอบด้วยกฎหมายของกฎคำสั่งอย่างเงี้ย ว่ากฎชอบไหมคำสั่งชอบไหมอย่างเงี้ย มันก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับ ความชอบด้วยกฎหมายเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยศาลก็ไม่สามารถที่ไปดำเนินกระบวนพิจารณาไกล่เกลี่ยได้
ค่ะท่านแล้วระยะเวลาในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางปกครองนี่ มีระยะเวลาเท่าไหร่คะท่าน
โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว นะฮะ เพราะว่าอย่างที่ว่าล่ะการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ย วัตถุประสงค์ก็คือว่า ข้อพิพาทนั้นเนี่ย จะได้ยุติ โดยรวดเร็วแล้วก็เป็นไปตามความสมัครใจของคู่กรณี อีกทั้งสามารถที่จะเยียวยา ความเดือดร้อนของคู่กรณี ได้ทันท่วงทีหรือทันเวลา เพราะฉะนั้นหลักก็คือต้องทำให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว แต่ก็มีระยะเวลากำกับไว้อีกชั้นหนึ่งว่า ไม่เกิน 90 วันนับแต่วันที่ได้รับสำนวนการไกล่เกลี่ยตุลาการผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยก็ต้องพิจารณา ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันอันนี้ระยะเวลาที่กำกับไว้ แต่ว่าบางคดีเนี่ยมันอาจจะมีข้อเท็จจริงหรือมี อะไรที่ยุ่งยากหน่อยอาจจะ 90 วันอาจจะไม่ทันกรณีอย่างนี้ ก็สามารถขอขยายระยะเวลาได้นะครับก็ขอให้สามารถขยายระยะเวลาได้
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้และความเข้าใจในการไกล่เกลี่ยคดีปกครองมากยิ่งขึ้นค่ะต้องขอบพระคุณท่านสุชาติมงคลเลิศลบมากนะคะท่านเป็นรองประธานศาลปกครองสูงสุดค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราก็พูดคุยกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางคดีปกครอง ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องบรรยากาศการไกล่เกลี่ยกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง มีความเครียดมากน้อยแค่ไหน โดยได้รับเกียรติจากท่านชาชีวะศรีแก้ว ท่านอธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
อยากให้ท่านเล่าถึงบรรยากาศในห้องไกล่เกลี่ยหน่อยค่ะท่านว่าเครียดไหมคะท่าน
อ๋อเรื่องของการไกล่เกลี่ยอยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่าเราจะสร้างบรรยากาศในความเป็นกันเองให้มากที่สุดเนี่ยนะครับเพื่อให้ท่านได้เปิดใจนะพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาซึ่งเป็นข้อพิพาทในคดีปกครอง รับรองว่าถ้ามาที่ศาลปกครองเนี่ยบรรยากาศในลักษณะนี้เราสามารถที่จะ สร้างได้นะครับไม่เหมือนกับที่มาในเรื่องของคดีโดยตรง ครับ
ท่านคะแล้วอุปสรรคในการไกล่เกลี่ยคดีปกครองในฐานะที่ท่านเป็นผู้ไกล่เกลี่ยค่ะ ท่านคิดว่าเป็นเรื่องอะไรคะ
ครับเรื่องที่สำคัญที่เป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของประการแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจของคู่กรณีนะครับที่จะมาไกล่เกลี่ยคดีในศาลปกครอง เนื่องจากว่าในส่วนของศาลปกครองเนี่ยเป็น เรื่องที่เราเริ่มดำเนินการนะถึงแม้ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีเนี่ย เราก็ได้มีการดำเนินการไกล่เกลี่ยในส่วนของคดีนี้ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาที่เป็นปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องของความรู้ความเข้าใจของคู่กรณีว่าถ้ามาไกล่เกลี่ยในคดีปกครองเนี่ย จะสามารถดำเนินการเพื่อให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับได้มากน้อยเพียงใดอันนี้คือประการแรกในเรื่องของปัญหานะครับเรื่องที่2เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณีซึ่งเป็น หน่วยงานนะครับอีกฝ่ายหนึ่งหน่วยงานเป็นหลักหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นหลักเนี่ยก็เกรงว่าการที่เข้ามาไกล่เกลี่ยเนี่ยจะสามารถที่จะดำเนินการนะไกล่เกลี่ยได้หรือไม่เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ขออนุญาตนะครับจากผู้บังคับบัญชาหรือจากหน่วยงาน ที่ดูแลหรือที่กำกับดูแลนะครับ ก่อนที่จะมาทำการไกล่เกลี่ยก็มีความรู้สึกกังวลว่าจะได้รับการอนุมัติหรืออนุญาตให้มาไกล่เกลี่ยหรือไม่นะฮะซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งเราพยายามทำความเข้าใจนะเพื่อให้เกิด ในเรื่องของกระบวนการหรือแนวทางที่ชัดเจนนะครับไม่อยาก จะให้ท่านมีความกังวลใจในเรื่องนี้ครับ
ท่านคะอยากให้ท่านเล่าถึงการเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหน่อยค่ะว่ามีกระบวนการยังไงบ้างคะท่าน
ครับ ในศาลปกครองอุบลราชธานีนะครับเรื่องที่จะสามารถไกล่เกลี่ยได้นะครับจะมีอยู่3เรื่องนะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการละเลยต่อหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรนะฮะ หรือในกรณีเป็นคดีพิพาทนะครับในทางละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นและก็ในเรื่องของสัญญาทางปกครองนะฮะ เรื่องที่ สามารถที่จะเข้ามาสู่การไกล่เกลี่ยนะใน3เรื่องนี้นะครับทางศาลปกครองอุบลราชธานีเนี่ยใช้กระบวนการที่เราเรียกว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยเชิงรุกนะครับที่ว่าเชิงรุกนั้นเป็นการริเริ่มนะฮะโดยคู่กรณีเองนะฮะอย่างเช่นผู้ฟ้องคดีเนี่ยเมื่อมีการฟ้องคดีมานะครับเราก็จะมี ห้องไกล่เกลี่ยหรือห้องปรึกษาคดีนะครับจะให้ข้อแนะนำในเบื้องต้นนะครับว่าคดีประเภทไหนสามารถไกล่เกลี่ยได้ท่านก็จะใช้สิทธิ์ในส่วนนี้ได้เลยนะครับคือมาเขียนคำร้องนะ และก็เสนอต่อศาลพร้อมกับคำฟ้องไปได้เลยนะครับในกรณีที่2นะฮะเป็นกรณีที่ศาลอาจจะมีหมายไปเชิญชวนนะครับให้มาไกล่เกลี่ยคดีในกรอบที่ว่า3เรื่องที่ว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะมาไกล่เกลี่ยคดีในศาลปกครองเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาไกล่เกลี่ยกันได้ง่ายขึ้นนะฮะซึ่ง2เรื่องเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกับประชาชน พอสมควรนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นกรณีที่เรากำลัง ริเริ่มดำเนินการในส่วนนี้ครับ
แล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางปกครองบ้างคะท่าน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะต้องขอบคุณที่ถามคำถามนี้มานะครับ ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยโดยเฉพาะในส่วนของคู่กรณีนะครับถ้าเกิดว่ามีกระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วก็สามารถไกล่เกลี่ยได้สำเร็จเนี่ยจะทำให้การ ข้อพิพาทนะครับในคดีปกครองเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จ ไปด้วยความรวดเร็วนะซึ่งเรากำหนดระยะเวลาในการไกล่เกลี่ยในเบื้องต้นเนี่ยนะครับประมาณ90วันก็แสดงว่าคดีที่ฟ้องต่อศาลปกครองนะโดยปกติเนี่ย จะกำหนดไว้ตามพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาไว้นะประมาณ2ปีนะฮะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะแล้วเสร็จภายใน90วันนะครับหรืออาจจะมีการต่อไป ในระยะเวลาสัก30วัน 2-3 ครั้งก็แล้วแต่ลักษณะของคดีนะ อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้คดีก็เสร็จไปด้วยความรวดเร็วนะครับเมื่อคดีเสร็จไปด้วยความรวดเร็วแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับก็คือว่า ถ้าเกิดว่าข้อตกลงหรือข้อสัญญานะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามนะครับคำพิพากษาตามยอมหรือว่าคำพิพากษาตามข้อตกลงนี้นะครับ ศาลก็สามารถที่จะบังคับคดีได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องฟ้องคดีอีกเพราะฉะนั้นคดีก็จะเสร็จภายในศาลด้วยความรวดเร็วเนี่ยเป็นประโยชน์ในส่วนของคู่กรณีนะครับ ในส่วนประโยชน์อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจะเป็นประโยชน์ในส่วนของศาลปกครองนะครับซึ่งจะมีคดีอีกประเภทหนึ่งนะครับอาจจะมีจำนวนที่เยอะกว่าซึ่งจะนำไปสู่การพิจารณาคดีด้วยความรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าเราก็แบ่งเบาภาระที่คดีการไกล่เกลี่ยนะครับสามารถไกล่เกลี่ยได้ก็จะทำให้ภาระของท่านตุลาการเนี่ยลดน้อยลงและก็นำไปสู่การจัดทำคดีปกติเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งคู่กรณีและได้ประโยชน์ทั้งศาลด้วยครับ
ค่ะท่าน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติด้วยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็วใช่ไหมคะท่าน
ใช่ใช่ครับนี่ถือว่าเป็น วัตถุประสงค์นะครับที่เรา เปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของการไกล่เกลี่ยคดีนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านชาชีวะศรีแก้วค่ะ ท่านอธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานีนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปด้วยคลิปวิดีโอการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจในคดีไกล่เกลี่ยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ศาลปกครองเป็นองค์กรตุลาการที่ทำหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีปกครอง ซึ่งได้แก่การปกป้องคุ้มครองสิทธิของประชาชน และส่งเสริมการบริหารราชการของแผ่นดินให้มีประสิทธิภาพ และถูกต้องตามกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง ศาลปกครองได้มุ่งมั่นอำนวยความยุติธรรมให้แก่สังคม โดยพัฒนาระบบการพิจารณาพิพากษาคดี และการบริหารจัดการคดีในทุกด้าน อาทิ การจัดให้มีการพิจารณาคดีแบบเร่งด่วน การปรับปรุงระบบการบังคับคดีปกครองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หรือการพัฒนาระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและหน่วยงานทางปกครอง ในการดำเนินคดีได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นเป็นต้น วันนี้ศาลปกครองได้พัฒนาการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการนำระบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาใช้ในคดีปกครอง โดยมีเจตนารมณ์เพื่อให้คู่กรณีที่พิพาทกัน ได้มีทางเลือกในการระงับข้อพิพาท และเป็นการส่งเสริมความร่วมมือของคู่กรณีในการยุติข้อพิพาทระหว่างกัน ซึ่งจะเกิดผลดีที่ทำให้คู่กรณีสามารถยุติข้อพิพาทที่มีต่อกันได้ ด้วยความเรียบง่าย รวดเร็ว และถูกต้องตามกฎหมาย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง สามารถดำเนินการได้ในคดีประเภทต่างๆ ซึ่งได้แก่ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด หรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง และคดีพิพาทอื่นตามที่กำหนดในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด กระบวนการหรือวิธีการในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมีความเรียบง่าย เป็นกลางและรวดเร็ว โดยคู่กรณีสามารถยื่นคำขอต่อศาล หรือศาลเห็นเองว่าคดีนั้นควรมีการไกล่เกลี่ยได้ ทั้งนี้โดยความสมัครใจของคู่กรณี การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะดำเนินการโดยตุลาการศาลปกครอง ซึ่งไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีนั้น และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยไม่มีรูปแบบ พิธีการ หรือขั้นตอนที่เคร่งครัดจนเกินไป เพื่อช่วยให้คู่กรณีสามารถสื่อสารความต้องการ และข้อจำกัดของทุกฝ่ายได้อย่างเต็มที่ และเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน โดยมีระยะเวลาการดำเนินการที่ชัดเจน คือไม่เกิน 90 วัน นับแต่วันนัดไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครั้งแรก เมื่อการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำเร็จ ผลของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะมีผลบังคับได้จริงตามกฎหมาย โดยคู่กรณีที่เข้าร่วมในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะร่วมกันทำบันทึกข้อตกลง หรือสัญญาประนีประนอมยอมความ และศาลปกครองจะมีคำพิพากษาให้เป็นไปตามนั้น สำหรับกรณีที่การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำเร็จบางส่วนศาลจะนำบันทึกข้อตกลงนั้นมารวมพิพากษาไปพร้อมกับการมีคำพิพากษาในประเด็นที่ยังพิพาทกัน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง จึงเป็นทางเลือกใหม่ของการระงับข้อพิพาทที่จะเป็นประโยชน์แก่คู่กรณีทั้งที่เป็นประชาชนและหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และส่งเสริมการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติด้วยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็ว